สวัสดีพี่น้องช่องเจริมชีครับ หลังจากที่เราไปเฮ็ดอ้อยมาครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยบรรยากาศได้มา เก็บภาพริมชีครับ ตรงที่เขาเคยมาตกปลาครับพี่น้องครับ นี่ครับ กระ เอ่อกระสุมเก่ากระท่อมเก่าเขาจะอยู่นี่ครับใต้ต้นไม้นี่ ตอนนี้ตาเราปลูกผักหมดแล้วครับ ปลูกฟักทองครับ ครับ แม่น้ำซีหม่องเก่าแล้วครับ นี่ ตาเราปลูกผักปลูก หอมหมดแล้วครับ ก็เลย เฮ็ดขึ้นมาใหม่ครับ พี่น้องนี่ครับ เฮ็ดซุ้มขึ้นมาใหม่ครับ ซุ้มแบบ เคลื่อนย้ายได้ครับพี่น้องมันนี้ ยกได้ นี่ครับก็ปลูกถั่วปลูก ฟักทองครับ เนี่ยเป็นเวลาแปดโมงครับพี่น้อง ปลูกหอมปลูกนะครับ น้ำซี่ใสครับพี่น้องแต่มี ใบไม้จักหน่อย ร่มครับ <coughs> นี่ครับพี่น้องเป็น กระท่อมเคลื่อนย้ายได้ครับนี่ตรงเดือมเขาอยู่ตรงนี้ครับ เนี่ยคือเก่าครับลงเบ็ด สี่ขั้นครับ หลังจากที่เขา เฮ็ดอ้อยมากครับพี่น้องนี่ ยังไม่มีผลงานครับพี่น้องครับ เพราะว่าเพิ่งลงเนี่ยครับ ผลงานยังบ่มีครับพี่น้องเบิ่ง ขอบขอบครับต้นไม้แต่เก่าฝนตกเมื่อกี้ลงหมดเลยครับ น้ำมา น้ำใสครับพี่น้อง ใสขนาดเลยครับเบิ่งซูมพี่น้องเบิ่งครับน้ำ ใสขนาดครับ นี่ครับพี่น้อง แขนเปนอนครับ รอเวลาครับ พักผ่อนไปน้ำครับพี่น้องหลังจากเข้าไปเหนื่อยๆกับงานมา ก็ถือโอกาส ได้พักผ่อน ผลงานนี้ยังบ่รู้ครับพี่น้องต้องรอ ติดตามครับพี่น้อง ต้องสองสามมื้อครับ จังสิเริ่มเข้าครับเมียเฮาก็ เพิ่ง เฮ็ดเพิ่งลงครับนี่ครับเนี่ย สูตรกากพร้าวครับพี่น้อง เนี่ยก็เพิ่งลงครับ ผลงานจักซีมีบ่มี <laughs> รอลุ้นกันครับพี่น้องโอเคครับคลิปนี้ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าเดี๋ยวจะอัป เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งครับปลาน้อยปลาใหญ่กระซังครับพี่น้องขอแค่ว่ามันหูเหี้ยเขาครับ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมในคลิปนี้ครับ ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องสวัสดีครับ